แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการคีย์ความถี่หน้าเครื่องนะครับ ผมว่าเราจะเข้ายังไง ก็สำหรับรุ่นวิทยุ baofeng A ห้าแปด S นะครับ ก็เป็นเครื่องสามย่านแล้วก็เปิดขึ้นมา
Channel mode.
อ่าอันนี้ Tello mode นะครับ ถ้ามันจะมีตัวเลขตรงเนี้ย มันจะไม่สามารถกดกดสมมติว่าเลขหนึ่ง หกแปด
One six eight
ห้าห้าศูนย์อย่างเงี้ย มันกดไม่ได้
zero
มันจะเป็นเลขช่องนะครับ
one two.
นี่ครับแบบประมาณนี้มันจะเป็นเลขช่องแทนให้เราปิดเครื่องครับ แล้วก็กดปุ่มเมนูค้าง ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้กดค้างแล้วก็เปิดเครื่อง
Frequency mode.
โอเคค่อยปล่อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบเลื่อนบรรทัด สมมติว่าตัวนี้นะครับ เราจะเอาหนึ่งสอง หก
One three six zero zero zero.
เนี่ยกดได้เลย กดส่งได้เลยครับ เนี่ยกดส่งได้บรรทัดล่างก็กดลงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ
One seven four zero zero. Cancel.
นะครับ แล้วใช้ได้แล้วครับ กดส่ง โอเคครับผม